smartchillchill ค่ะ แดงแล้วนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเรา การทดลองอันนี้จะเป็นการทดลองจากน้ำประปาค่ะ น้ำประปาที่ใช้ครั้งนี้จะเป็นน้ำประปาที่เราไม่ได้กรองหรือไม่ได้พัก เราใส่ภาชนะเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้สูตรทั่วไปค่ะ ไข่หนึ่งฟอง น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะ ที่พิเศษนิดนึงเพิ่มเติมลงไปก็คือ เราจะนำน้ำที่เราจะทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยแหละค่ะ ใส่ลงไปในไข่นิดนึง เพื่อให้การตีเนี่ยสะดวกขึ้น เราก็จะกรอกลงในภาชนะ อย่างขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรขึ้นไปหรือกระปุกนี่ เราก็จะใส่อย่างละ สองช้อนโต๊ะ ปกติเราเคยทดลองใช้ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้เราก็ใส่ สองช้อนโต๊ะดู สำหรับขวด หกสิบมิลลิลิตร นี่ เราจะใช้ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ก็ปรากฏว่าส่วนที่แดงก่อนนี่ก็จะเป็นในขวดโหลค่ะ ก็คือมีพื้นที่ในการรับแสงเนี่ยมากกว่า ตามมาก็จะเป็นขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรนั่นแหละค่ะ ก็เริ่มแดงขึ้นมา ภายใน หนึ่งสัปดาห์นี่ก็แดงแล้วค่ะ แล้วก็ตามมาก็น่าจะเป็นขวด หกสิบมิลลิลิตร นะคะ คาดว่าอย่างนั้น จากการที่น้ำประปาเมื่อแดงได้ เราก็เลยได้ไปทำการทดลองเพิ่ม โดยการไปนำน้ำในสระมาทำควบคู่กับน้ำประปาเพิ่มขึ้นอีก เพื่อดูว่าน้ำอันไหนจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือเป็นสีแดงได้มากกว่า ก็ปรากฏว่าจะเห็นขวดกลางข้างหน้านะคะ ซึ่งเป็นน้ำในสระเนี่ย ประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะ ก็เริ่มออกสีแดงแล้ว คือน้ำในสระเนี่ยจะแดงเร็วกว่าน้ำประปา ก็ระยะเวลาไล่ๆกันนะคะ น้ำประปาก็ประมาณหนึ่งสัปดาห์เหมือนกัน ปรากฏว่าทั้งน้ำประปาทั้งน้ำสระนี่ก็จะใช้ได้ดีค่ะ ใช้ได้ดี แต่จากการที่ทดลองทำแบบนี้ก็ทำให้เข้าใจว่าสิ่งที่เราคิดว่าการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วยาก ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ ขึ้นอยู่กับน้ำ ขึ้นอยู่กับภาชนะที่เราใส่ แหล่งน้ำเนี่ยเป็นตัวสำคัญ ถ้าเราได้แหล่งน้ำที่สามารถมีจุลินทรีย์อยู่บ้าง ก็จะเกิดได้ง่าย สูตรก็ง่ายๆทั่วไปตามที่เราทราบนั่นแหละค่ะ อย่างที่เคยบอกมาแล้วก็เป็นสูตรที่ใช้โดยไม่มีหัวเชื้อ ทีนี้เมื่อมีหัวเชื้อแล้วก็ครั้งต่อไปก็ง่ายขึ้นล่ะค่ะ ก็สามารถที่จะนำหัวเชื้อที่ที่มีแล้วเนี่ยนำไปขยายได้ ตอนนี้ก็เป็นการทำครั้งแรก ก็ยังไม่ขยาย เพราะว่าเชื้อน่าจะยังไม่แข็งแรง ก็ต้องรอจนกว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยจะได้จะเป็นสีแดงได้ประมาณอย่างน้อยก็หนึ่งเดือนนะคะ เพื่อจะได้นำไปขยายเชื้อจะได้แข็งแรงยิ่งขึ้น แต่ของเราเป็นการใช้ในครัวเรือนง่ายๆนะปลูกรอบๆบ้านแค่นี้ก็ดีใจค่ะ ที่ทำแล้วบังเกิดผล ก็ลองทำดูนะคะ ง่ายๆค่ะ จากน้ำสระน้ำประปา หรือน้ำแม่น้ำนะคะ แต่น้ำบางอย่างก็ยังใช้เวลาอยู่ค่ะ ก็ต้องดำเนินการแก้ไขต่อไปในน้ำบางอย่างที่นานกว่าจะแดง แล้วก็ยังไม่แดงสักที ก็จะได้แก้ไขกันต่อไปนะคะ ถ้าหากว่าชอบก็กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็ไปทดลองทำดูค่ะ smartchillchill ค่ะ